มาดูในส่วนของภายในนะครับ นี่นะฮะ คอนโซลพวงมาลัยผม เอาพวงมาลัยของรถเก๋งมาใส่นะครับ ของโตโยต้าเหมือนกันครับ ดูดีครับ นี่ฮะวิทยุ ปีแอมครบครับ แต่ลำโพงผมถอดออกไปหมดแล้วนะครับ ถอดออกไปตอนทำสี เอ้ยไม่ใช่ครับทำแผงข้างทำเบาะภายในให้ใหม่ครับนี่ฮะ เบาะภายในหุ้มหนังใหม่หมดเลยนะครับ นี่นะฮะเบาะแผงข้างหุ้มใหม่หน้าหลังเลยนะฮะ สวยงามเลยครับ นี่นะฮะ ข้างหลังนะฮะ ข้างหลังเดิมหมดเลยครับ รถสวยนะครับคันนี้ เป็นสี่ประตูหัวนอกแท้เลยฮะ นี่ฮะกระบะหลังไม่มีผุเลยนะครับ พ่นดำไว้ให้ นะฮะ แผงภายในครับ หุ้มใหม่ครับ สวยๆพร้อมใช้เลย